นี่ถ้าว่ามีสติสัมปชัญญะ กินอาหาร ก็ลองคิดดู ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่สำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกับทำสมาธิทั่วไปแหละ มีสติสัมปชัญญะในการกินอาหารให้ถูกต้อง อย่างระเบียบของพระเรานะมันดีอยู่แล้ว ถ้าคุณสังเกตคุณจะเห็นว่ามันดีอยู่แล้ว พระจะกินอาหารจะฉันอาหารต้องปัจเจเวกนั่นคือรวบรวมสติสัมปชัญญะมา เพื่อจะฉันอาหารในลักษณะที่ถูกต้องที่ถูกต้อง ปัจเจเวก เรื่องอาหาร ไม่ต้องยึดถือ เป็นตัวตน ฉันเพียงเพื่อ ตั้งอยู่แห่งอัตภาพนี้ไม่ต้องมีความทุกข์ใดๆแล้วก็ไม่ใช่เพื่อเล่นไม่ใช่เพื่อมัวเมาไม่ใช่เพื่ออะไรอย่างที่สวดกันอยู่แล้ว นี่เรียกว่ามีสติสัมปชัญญะมีการทำสมาธิตลอดเวลาที่กินอาหาร มันก็รู้สึกว่าถูกต้องถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุดที่มนุษย์จะทำได้แล้ว มันก็เลยพอใจพอใจ ก็เลยเป็นสุข แท้จริงตลอดเวลาที่กินอาหาร นี่หมายความว่ามันฉันอาหารด้วยสติสัมปชัญญะนะ แม้มันจะ ไม่อร่อย มันก็ยังพอใจแหละว่ามันเป็นอย่างนี้เองมันเป็นอย่างนี้เองอาหารมันก็เป็นอย่างนี้เอง อย่างนี้มันไม่อร่อยหรือมันมีรสอย่างนี้ก็ไม่กระวนกระวายใจ ทำเป็นอาหารที่อร่อยอร่อยก็ว่าอย่างนี้เองอย่าไปบ้ากับมันเลยอย่าไปหลงไหลในเรื่องอร่อยเลย มันก็ปกติเหมือนกันไม่ว่าอาหารจะอร่อยหรืออาหารจะไม่อร่อยจิตใจยังคงปกติเสมอกัน เพราะว่ามันมีสติสัมปชัญญะยังไง มีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาถูกต้องถูกต้องพอใจพอใจ เมื่อเป็นสุขตลอดเวลาที่รับประทานอาหาร นั่นอย่าดูถูกว่าเวลารับประทานอาหารนั่นทำเสร็จเสร็จลวกๆบงบงเบ้งเบ้งให้พอแล้วแล้วไปมันเป็นเรื่องของคนโง่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของบรรพชิตที่มีการปฏิบัติอย่างถูกต้องก็ทำอย่างดี อย่างที่ว่ามาแล้ว ทำเหมือนกับเป็นเวลาปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาอะไรอย่างหนึ่งเลย นั่งเรียบร้อยฉันบริโภคเรียบร้อยมีจิตใจเรียบร้อย มีความรู้ถูกต้องอยู่ตลอดเวลา เป็นการศึกษาด้วย เป็นการได้รับความสุขและความพอใจด้วย ตลอดเวลาที่กินอาหาร ทีนี้กลัวจะไม่เป็นอย่างนั้นนั่น ตลอดเวลาที่กินอาหารไม่ได้เคยรับความพอใจเย็นฉ่ำในจิตใจเลย พออร่อยมันก็ฟุ้งซ่านไปอย่างพอไม่อร่อยมันก็ฟุ้งซ่านไปอย่าง แล้วมันไม่ได้กินด้วยสติสัมปชัญญะแล้วมันก็ต้องกินด้วยกิเลสตัณหา มันก็หิวเรื่อยนะมันก็หิวเรื่อย ยังสังเกตดูที่เขากินอาหารนี่เขาไม่ได้มี สติสัมปชัญญะไม่ได้ทำอย่างเรียบร้อย บางทีตะโกนด่าใครอยู่ก็มี ทะเลาะกับหมากับแมวก็มีมันก็มีการ ปราศจากสติสัมปชัญญะตลอดเวลาที่กินอาหาร ถ้ามันมีเรื่องขัดใจใครมา มันอัดอั้นโกรธแค้นอยู่มันเกิดจะกินอาหารไม่ลงมันก็ฝืนกินเข้าไป การกินอาหารของมันก็คือการตกนรกชนิดหนึ่งนั่นเองแล้วมันจะมีความสุขอย่างไรได้ นี่ขอให้พยายามให้เข้ารูป เข้ารอย ว่าถ้าจะต้องทำหน้าที่อะไรแล้วขอให้รู้สึกด้วยสติสัมปชัญญะว่า เป็นการปฏิบัติธรรมะ เดี๋ยวนี้เราจะปฏิบัติธรรมะโดยการกินอาหารแล้วนะ ก็เป็นการปฏิบัติธรรมะจริงตลอดเวลาที่กินอาหาร สำรวมจิตใจอยู่แต่ในเรื่องการกิน ให้ถูกต้อง ตามหลักธรรมะ ซึ่งเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะมีปัญญามีปัจเจเวกอะไรอยู่ตลอดเวลา ก็มีความสุขตลอดเวลาที่กินอาหาร อ้าวทีนี้จะทำอะไรต่อไป ถ้าเป็นชาวบ้านมันก็ต้องล้างถ้วยล้างจานล้างหม้อล้างไหล้างอะไรต่างๆเป็นพระก็ต้องล้างบาตรล้างจานอะไรก็ตามใจ มันก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ที่ถูกต้องเป็นการปฏิบัติธรรมะแม้เมื่อล้างจาน แม้เมื่อล้างหม้อล้างไหล้างกระทะล้างอะไรก็ตามใจ กระทั่งว่ามันจะ เก็บกวาด ทำความสะอาดนะเกี่ยวกับเรื่องครัวเรื่องกินอาหาร นี่มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมะตลอดเวลานะที่มันล้างที่มันเก็บที่มันกวาด ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอยู่ในใจพอใจพอใจเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา ที่ล้างภาชนะและเก็บกวาด แต่พวกคนโง่มันทำไม่ได้มันทำไม่ได้เพราะมันไม่อยากจะทำ ยิ่งเป็นคนรับจ้างทำแต่แล้วมันก็ยิ่งเป็นทุกข์ยิ่งไม่อยากจะทำ มันก็เลยยิ่งไม่ได้ยิ่งมีไม่ได้ เราจงรู้ว่าไอ้การ เก็บล้างปัดกวาด ถูบ้านถูเรือนกวาดหยักไย่อะไรก็ตามใจ มันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อความอยู่รอด ก็เรียกว่าธรรมะอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง มีสติสัมปชัญญะธรรมแม้แต่จะล้างจาน แม้จะถูพื้นแม้แต่จะทำอะไรทำนองนี้ก็เรียกว่า มีสติสัมปชัญญะธรรมด้วยจิตใจรู้สึกว่าถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วที่ทำนี่ ก็พอใจพอใจแล้วก็เป็นสุข มันก็เลยหาความสุขอย่างแท้จริงได้เมื่อล้างจานเมื่อกวาดบ้านเมื่อถูเรือน เมื่อชำระสิ่งสกปรกอะไรต่างๆก็ได้ มันก็เลยมีความสุข ตลอดเวลา ถ้ามันจะมีเรื่องอะไรอีกที่เกี่ยวกับบ้านเรือนก็เหมือนกันแหละทุกอย่างแหละ เสร็จแล้วมันจะไปทำงานในที่ทำงานจะไปไถนาหรือจะไปทำงานที่ออฟฟิศจะไปค้าขายจะไป แล้วแต่จะไปเป็นทำเป็นกรรมกรอะไรก็ตามตลอดเวลาที่ทำอยู่นั่นมีสติสัมปชัญญะธรรม ว่าหน้าที่การงานเหล่านี้เป็นการปฏิบัติธรรมะเพื่อความอยู่รอด เป็นชาวนาขุดดินอยู่ทำนาไถนาอยู่ ในจิตใจมีสติสัมปชัญญะว่าการกระทำนี้ถูกต้องแล้ว เพื่อความรอดเพื่อความ มีชีวิตรอดเป็นการปฏิบัติธรรมะเพื่อมีชีวิตรอดธรรมะ คือสิ่งที่ช่วยให้รอด เดี๋ยวนี้เป็นด้านฝ่ายร่างกายแล้วก็ทำ ก็เลยยิ้มกริ่ม ทำไถนาอยู่กลางแดดเหงื่อท่วมตัวก็ยิ้มกริ่ม มันก็ยังมีความสุขได้ ชาวนาบางคนเขามีความรู้มีความรู้สึกกว้างไกลไปกว่านั้นมันไม่ใช่ทำนาเพียงเพื่อกินเองฮะ ผมยังได้ยินกับหูชาวนาบางคนเมื่อเดินเฉียดเข้าไปใกล้นี่ เขาพูดว่าทำนาเอาข้าวใส่บาตรสักช้อนที่เจ้าเอ้ย ผมเป็นพระใหม่ๆพระเด็กๆเดินเฉียดเข้าไปเขาก็บอกว่า ทำนาเพื่อเอาข้าวใส่บาตร แล้วก็พอใจอย่างยิ่งเป็นสุขยิ้มแย้มแจ่มใส ทำนาอยู่ นี่มันก็อยู่ในพวกที่ เรียกว่ารู้จักหน้าที่ได้ทำหน้าที่แล้วพอใจในการทำหน้าที่ แล้วก็เป็นสุขในการทำนา แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วไอ้คนที่จะเป็นอย่างนั้นให้เห็น เกือบจะเรียกได้ว่าไม่มีนะ แต่เมื่อก่อนนู้นเมื่อผมยังหนุ่มๆยังแรกบวชยังเคยได้ยิน <laughs> ยังเคยได้ยิน เดี๋ยวนี้มันจะทำนาเอาเงินไปซื้อเหล้ากินเอาไปเล่นหัวอย่างอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ มันก็กระฟัดกระเฟียดเพราะมันต้องฝืนใจทำมันไม่ใช่ทำด้วยความสมัครใจว่านี่เป็นธรรมะหรือหน้าที่ มันก็ตกนรกทั้งเป็นตลอดเวลาที่ทำนาเหงื่อยิ่งออกยิ่งโมโหเหงื่อยิ่งออกยิ่งดุร้าย เกลียดชีวิตเกลียดชะตาราศีอะไรของมันขึ้นมา มันก็ตกนรกทั้งเป็นทำนา แต่ถ้ามันเป็นสัตบุรุษมีความรู้ถูกต้องมันก็พอใจทำลงไปทีหนึ่งก็พอใจขุดดินทีหนึ่งก็พอใจไถนาร่องหนึ่งก็พอใจพอใจพอใจถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วเป็นสุขเป็นสุข เลยเป็นสุขตลอดเวลาที่ไถนา หรือว่าขุดดิน หรือว่าทำอะไรตามเรื่องการไถนาทำสวนก็เหมือนกัน